พี่น้องทุกคนนี่นี่นี่มานักล่าเขียดนี่เมื่อวานนี้
นักล่านักล่า โอ้โหมันแตนบ่
บ่
โอ้ย
เมื่อ
ไม่ได้อะไรเลยได้เต็มข้องแล้วบ่
เมื่อวานนี้บ่ได้ไปใส่วันนี้มาหาล่าเขียดวันนี้
ควัดไปแบบนี้แหละทุกคน
มันควัดแล้วบ่นั่งนี่
ควัดกับบ่แห้งเนาะเด้เด้เอาไหม เอาไหม
โอ้อันไหม อันไหมมึงเรียก
เมื่อวานนี้บ่ได้ไปทางใดเมื่อวานนี้นอนอยู่เพื่อน
ลงไปนะเขาก้อนใหญ่แล้ว
ไงเอาแล้วท้องโหลละ สะเอา จกไปในนี้เลยทุกคนได้วะ
ได้อยู่บ่หลายตัวหนึง
บ่าวลาวโอ้บ่าวลาว
เอาเธอละโตเธอละโต
เนาะหูเกียงๆแบบนั้นมีแล้ว โอ้ เอาสวิงขันเอาข้างหน้าเลยทุกคน น่ะเรามาอันปลาบ่แม่นเต็มของเราบ่จัก
บ่เอาเข้าแล้วนี่
นักยวงๆอยู่น่ะ เฮ็ดเขียดสิลุมลงมาเบิดบาดนี่ เตรียมทะคุบ เตรียมทะคุบเด้อ <laughs> อยากเขาและหลานที่กินเขาแล้ว
มันเข้านะหันเลยย่างใช่ไหม
ห่อหมกเขามากินพร้อมเนาะ บ่แม่นห่อหมกฮวกนะห่อหมกเขา
เนาะทำไงกัน
ระวังมันสิโผล่มานี่
โอ้ยแล้วเดี๋ยว
มีอยู่แล้วเหรอ
นี่
พี่น้อง อ๋อหมานแฮง คนมันหากินหมานเนาะ หนึ่งตัว เอาอีกเอาอีกมีอยู่อ่ะ มีอีกอยู่ เออสองตัว <laughs> สามตัวว้าวหมาน
ไปแล้วไปแล้วไปท่า
สามตัวนั่นล่ะ
เบิดบอกบ่นี่
เบิดละ
สามตัว
เอาออกมาที่นี่จากนี่ ออกมาเลย
หมุนเข้าไปอีก หมุนเข้าไปอีก
มีก้อนดินใหญ่อยู่แล้ว
มันเอาแค่น้อยแล้วเนี่ย
สองตัวสามตัวนะ
ยัง
บดเอาเขาบดนะ
นี่แหละมันอยู่มันจมๆนี่แหละเนาะปะเนาะเขียดนี่มันอยู่ในจอมนี่ นี่ เอานะแม่สวิงไปตันนะแม่ ว้าวว้าวว้าวไงทางโพนลงมาเลยครับทุกคน แล้วยังมันจะเต้นโคบลงมานี่สิเอาบุรัน ระวังด้วยจกไปเลยเลย
ลัดลัดลัด
เย้ มาแล้วมาแล้วพี่น้องพี่น้องพี่น้องปงปู แน่ โอ้ย นี่
ไปคนเจอเอากับคนเจอนะ
เฮ้ยเอาไหม
กูตะหลีกดิด
อาทิ
กูตะหลีกวิทเสียม
บ่าวลาวควัดเขียด
กูตะหลีก
ได้อีกแล้วปะโอ้มันเนาะ
กูตะหลีกเสียมป้าวิท
เจอเสียมสับขมอมหัวละ
บักนักนึง
ขาวจุกเลยแล้วเนาะ คุดปะทะคุด
เสียงเสียงเสาเล็กลงนะ
เยี่ยมกระปุดออกมาอีกแล้ว ว้ายกล้วยสิได้พี่น้องเอ้ยกว่าจะได้ตัวละเทือละโตกว่าจะได้กี่ละโตมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าไปทั้งวันกว่าจะได้
ปานนั้นเด้ขายกระโตทักโตว่า
อืม
ผู้โตก็ได้
เต็มของบ่ปะทะมือนี่
บ่
ขึ้นไปเทิงบ่ปะ
บ่แล้วลงลุ่มเลย ลงรุ่มบ่ ขดนึงขดนึงก็หอดนางๆละ
แล้วก็ฮอดทางขึ้นบ่
หน้าเท่าไหร่หอดหน้าตาไปแหง
หน้าตาแบ้นี่นี่ทางนี้ทางนี้มันแตกเขิบอยู่นี่
เนี่ยวันนั้นเขาจะว่ามีเกิดมียังเอาไปให้คนนั้นก็น่าสวิงอะ
อืม
ค่ะเอาไปให้ในเด้อเอี้ย
อืม
ลงตัวนี้ไปใกล้ๆกันนะถ้าลูกเราความสูง
ไปแล้วพี่น้องเมื่อยละกินข้าวก่อนไข่เนี่ยกิสิกินนี่อยากเขานะกินพวกมันทองนี่บ่ได้เรื่องนี่นี่พี่น้องอยู่หัวอยู่หูพี่ละกินข้าวดีดอกบ่ได้บ่ได้เอาอันบ่ได้จี้กระปุ้งกระปูซ้ำสิฮอดทางขึ้นละสิฮอดแล้วจ้ะอีกใช่ทางขึ้นทางอย่างกินข้าวอ่ะฮะเพื่อนก็บ่อยากเข้าเราอยากเข้าคนเดียว
แล้วทุกคนกินข้าวป้านกันเด้อแซ่บๆไหม
ไม่มีอะไรเลยจำแจ่วมันเลยแสบถ้าเชียงไปตัวนี้เป็นเราเลยกินไหมปะกระเพาะคืนละก็ถามหา
เดี๋ยว โชว์มุง
เจ็ดโมงเลยกินหน่อย
สอง
สิบสองโมงละ
ฮะ
เขาบาย
โอ้ย
แม่จันจะไล่สุดแล้วนะคะทุกคน
นะ
มือบริล้างกินเลย
นาเวลาได้วันนี้ไปชวนนะ
นี่ ยกเขาไปได้มือมีจะกินนะอืมกินแบบไม่อยากพี่น้องมันอยากเขาหามันเมื่อยอ่ะกินพลังก่อนเบิ่งดูของอ่ะมีหลายป่ะหลายป่ะ